สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำภารกิจของเราเสร็จแล้วนะคะ ทางด้านหน้าเนาะถูศาลาเสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็ยังมาเก็บผักริมรั้วริมสวนนะคะ ไปทำกับข้าวมื้อเช้านะคะ หรือว่าไปกินนะคะ นี่ตำลึงนะคะตำลึงยอดทองเขาบอกว่าแกงอะไรนะแกงเลียงอร่อยนะคะ หรือว่าแกง แต่แม่ดาชอบแกงแบบ แกงแบบใส่อะไรนะ อ่อมใส่กระดูกหมูนะคะตำลึงเนาะบวกเอาไปใส่กับผักมะระนะคะ แต่ส่วนอันนี้นะคะนี่ส่วน อุ้ยแม่ดาไม่ได้เอากรรไกรมาซะด้วยเนาะต้องติดกรรไกรตะกร้ามาด้วยเนาะ ผักคะน้านะคะ ผักอันนี้ก็กินกับป่นกับแจ่วนะคะ แต่ตอนเก็บน่ะ หนามมันจิ้มมันแทงนะคะ แต่ตอนกินเราก็กินแต่ยอดอ่อนๆมันเนาะ นะแต่เราต้องเก็บนะ เราต้องเก็บไม่งั้นมันมัน มันจะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว มันจะปกคลุมหมดเลย แต่ก็ต้อง มันต้องมีกรรไกรมาตัดนะโอ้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  มันต้องมีกรรไกรมาตัด เพราะว่าหนามมันเยอะ แต่ก็กินอร่อยนะ เอฟ ซี เก็บยากเก็บยาก โอ้ เก็บยากแต่ว่ากินอร่อยนะ อ้าวฝนจะมาอีกแล้วบอก ขนาดใส่ถุงมือมันยังไม่เอาไม่อยู่นะ น้ำมันคมยิ่งกว่าน้ำ สะอมอีกนะ เออ เออโอ้ยน้ำมันคมยิ่งกว่าน้ำสะอมอีกเด้อ น้ำแหลมคมมาก โอ้ โอ้น้ำ โอ้อย่างน้อยเราก็ได้ผักแล้วนะ เห็นไหม เอฟ ซี ยอดสวยๆงามๆเนาะ แล้วเราก็จะไปเก็บตำลึงนะคะ เดินผ่านสวนดอกไม้นะคะ ก็พา เอฟ ซี แวะชมสวนดอกไม้ก่อนนะคะ อุ้ยแดดออกนะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ ดอกไม้สดชื่นสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ได้รับน้ำฝนแล้วก็ได้รับแสงแดดนะคะ ได้รับปุ๋ยเพียงพอนะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ สวยทุกดอกสวยทุกสีนะคะ สวยทุกดอกสวยทุกสี มันหนามันก็อาจจะดอกเล็กหน่อยนะคะ แต่ถ้ามันบางมันก็จะดอกใหญ่หน่อยเนาะนะคะ แต่ละสีนะคะก็มีความหมายในตัวนะคะเนาะ แต่ละสีก็มีความหมายในตัวนะคะ สีขาวสีเหลืองอุ้ยมองเห็นแล้ว จิตใจเบิกบานเลยนะคะ เอฟ ซี ทำให้สุขภาพดีดีนะคะ เอฟ ซี เนาะนะ ถ้าเราได้ชมดอกไม้เนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาได้มองแต่สิ่งสวยๆงามๆ จมูกได้ดมแต่กลิ่นหอมๆนะคะ หูได้ฟังแต่เสียงไพเราะเพราะพริ้งนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราดีนะคะ เนาะ เราเป็นลูกหลานขององค์ปู่นะคะ องค์ปู่พาทำบุญนะคะ สายศีลสายธรรมสายรำนะคะ เราเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ดาวก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะมาเก็บผักตำลึงนะคะ นี่เอาไปอ่อมนะคะ เอาไปอ่อมใส่หมูใส่ไก่นะคะ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้เด้อ แม่ดาขอไปเก็บก่อนนะ วันนี้แหละแม่ดาออกไปข้างนอกแม่ดาจะต้องแม่ดาจะต้องเอาซื้อกระดูกหมูมา ส่วนยอดนี้ก็ทำค้างให้มันเนาะ เขาบอกว่ายอดอันนี้ก็อร่อยนะคะ เอฟ ซี ยอดอันนี้นะอร่อยนะอุ้ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนนะ ดูเพื่อความมั่นใจก่อนนะ ว่ามีเจ้าของอยู่ไหมนะคะ ขอผักหน่อยเด้อ ถ้าเจ้าของอยู่นี่ก็ออกไปเด้อบ่เห็นเด้อ มันเขียวคือกันเหมิดผักสวนครัวรั้วกินได้ ผักปลอดสารเคมีพืชผักก็มีวิตามินต่อร่างกาย แต่ก่อนเก็บไปก็ต้องรอเนาะรอได้ออกไปข้างนอกซื้อหมูมาซื้อไก่มา แต่ตอนนี้เรามีตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็ซื้อมาไว้เนาะก็เก็บไว้ ถ้าเรามีผักเมื่อไหร่เราก็เอาไปอ่อมได้เลยอุ้ยนี่ ให้มันขึ้นค้างไปนี่ ให้มันขึ้นค้างไปต้นอันนี้ แล้วเราก็จะได้กิน กินผลของมันนะ สับปะรด นะคะ อืม ตำลึงมีแต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย สวยสวยสวยนะคะ อืม ฟังเสียงดนตรีจากธรรมชาตินะคะ นี่ดูสิ อุ๊บ อุ๊บ ว้าว สวยจังเลย มีแต่ยอดใหญ่ๆมีแต่ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี เอ้ย นี่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เมนูเช้านี้นะคะ ยอดผักงามๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ